สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ0ถึง100แล้วก็80ถึง120 ของ BYD Atto 3 กัน คือต้องบอกอย่างนี้ว่า0ถึง100เนี่ยผมส่วนตัวผมนะคิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น เพราะว่าในการขับจริงๆแล้วเราไม่ได้ไปเร่งแบบจาก0ไป100อ่ะมันจะไปเร่งที่ไหนนึกออกไหมแต่ว่าจุดที่สำคัญนะคือความเร็ว80ถึง120นะครับเพราะว่ามันเป็นความเร็วที่ เป็นความเร็วเฉลี่ยที่เราขับกันในปกติเนาะในชีวิตประจำวัน ซึ่งความสำคัญของมันก็คือเวลาเราจะเร่งแซงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามีรถที่มีอัตราเร่งที่ดีเนี่ย มันก็จะทำการเร่งแซงได้ง่าย แล้วก็ ส่งผลในเรื่องของความปลอดภัยด้วยที่จะทำให้ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราแซงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาปรับ ตั้งค่ารถก่อนนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมมาที่ตัว Lane Support ก่อน อันนี้ผมจะปิดเอาไว้นะครับ ตัว Emergency Lane Keeping Assist ตัวนี้นะครับ ปิดตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็มาดูที่ตรงนี้สิ โอเค ESC ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ คือตรงนี้มันอาจจะทำให้เราสับสนนิดนึงนะ มันเขียนว่า ESC off หมายความว่าการติ๊กเปิดคือมันจะทำให้มันกลายเป็น off แต่ถ้าเราไม่ได้ติ๊กเปิดมันก็จะ on อยู่คือตรงนี้ผมคิดว่าเขาควรจะปรับใหม่นะครับ เป็นแบบว่าเป็นคำว่า ESC เฉยๆ แล้วก็ ถ้าเราติ๊กเปิดเนี่ย ก็จะได้เข้าใจตรงกันว่าติ๊กเปิดก็คือเปิด ESC ถ้าไม่ได้ติ๊กเปิดก็คือปิด ESC แต่นี้พอมันมาเป็นแบบนี้มันกลายเป็นว่า ESC off นะ ถ้าเราติ๊กเปิดคือหมายถึง ESC ตัวนี้มันจะ off การ off มันจะเกิดขึ้น เข้าใจไหมผมอธิบายงงไหมคืออันอื่นอ่ะมันเป็นแบบลักษณะนั้นหมดนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยpredictive collision warning autonomous emergency braking เนี่ยตรงเนี้ยการติ๊กเปิดก็คือการหมายถึงการที่เราเปิดระบบพวกนี้ขึ้นมานะครับ จะมีอันนี้อันเดียวเลย ESC เนี่ย การที่เราติ๊กเปิด จะเป็นการปิด การที่เราติ๊กปิดจะเป็นการเปิด งงไหม <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูอันอื่น อันนี้ไม่มีอะไรละ โอเค ไปดู energy feedback intensity ตรงนี้ผมตั้งเป็น standard นะครับ vehicle setting โอเค steering mode ผมใช้เป็น comfort นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มชินกับมันแล้วนะ ตอนแรกจะรู้สึกว่าพวงมาลัยค่อนข้างเบาไปหน่อย แต่ว่าพอใช้ไปสักพักก็โอเคนะ comfort ก็ใช้ได้ครับสบายดี ส่วน brake assist mode ผมตั้งเป็น sport นะครับผม โอเค อันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่เราจะมาปรับกัน ในส่วนของการปรับโหมดนะครับ เราก็มาปรับตรงนี้ได้เลยนะ ดันขึ้นดันลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอเรากดมันก็จะเลือกโหมดได้เลยทันที ง่ายดี ก็จะมีแอนิเมชันนิดๆหน่อยๆด้วยนะ จะสังเกตว่า พอเป็นสปอร์ตมันจะมีวงสีแดงๆขึ้นมา พอเป็น Eco จะเป็นสีฟ้า แต่ Normal ไม่มีจะไม่มีสีอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ที่หน้าจอกลางเนี่ย ถ้าเราปรับเป็นโหมดสปอร์ต เนี่ยนะฮะมันจะมีสีแดงๆขึ้น แล้วก็มันจะค้างอยู่แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะ ทำให้เราสังเกตได้ว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตมันจะเป็นสีแดงๆขึ้นค้างไว้ตลอดเลย แต่ถ้าเป็นโหมดอื่นอย่าง Eco นะครับ หรือ Normal เนี่ย อันนี้จะไม่ได้แตกต่างกันนะ จะไม่มีอะไรขึ้นมา อันนี้จะเป็นการทดสอบ 0 ถึง 100 และ 80 ถึง 120 ของ BYD Atto 3 ในโหมด Eco กันนะครับ นี่นะครับ แบตอยู่ที่ 92% นะครับ ตอนนี้ โอเค ไปกันเลย เข้าเกียร์ D ก่อน ไปครับ 100 120 โอเค เดี๋ยวไปดูที่โหมด normal กันบ้าง อันนี้จะเป็นการทดสอบ 0 ถึง 100 และ 80 ถึง 120 ของ BYD Atto 3 ในโหมด normal นะครับ โอเค ไปกันเลยครับ เข้าเกียร์ D ไป โอ้ ดึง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  มีล้อฟรีนิดนึงนะครับ โอเค 100 120 โอเค อันนี้จะเป็นการทดสอบ 0 ถึง 100 และ 80 ถึง 120 ในโหมดสปอร์ตของ BYD Atto 3 นะครับ โหมดนี้จะพิเศษนิดนึง เพราะว่าในตัวรถเนี่ยมันจะมีในส่วนของ acceleration timer มาให้นะครับ มันก็จะจับความเร็วให้เรานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปกันดู ผมเข้าเกียร์ D เหยียบเบรก ไป ครับ100แล้วนะครับ120แล้วครับ โอเค โอ้โหมดนี้ขึ้นเร็วมากนะครับ ไมล์ขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกัน โอเค อยู่ที่ 7 วินาทีนะครับผม โอเค อ๋อ ไม่ใช่สิ 6.9 วินะครับ รอบก่อนหน้าผมได้ 7 นะ รอบนี้ผมได้ 6.9 วินะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ได้ทดสอบไปทั้ง 3 โหมดเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันสามารถที่จะทำ top speed ของตัวรถได้เหมือนกันทั้งหมด ทีนี้เรื่องของความแตกต่างที่ผมรู้สึกได้ก็คือตัว Eco เนี่ยนะครับ คือมันก็จะเหมาะกับการขับในเมืองเวลาแบบรถติดๆอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของเวลาเราออกตัวอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะมีการกระชากน้อยลงนะครับ เพราะว่าในโหมด Eco เนี่ยเหมือนกับตัวอัตราเร่งเนี่ยมันจะลดลงนะครับ มันก็เลยทำให้การกระชากในการออกตัวเนี่ยมันลดน้อยลงด้วยนะครับผม ส่วนในโหมด normal โหมด normal เนี่ยอัตราเร่งมันก็จะดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ในโหมดนี้นะครับ มันก็จะเริ่มเหมาะกับการที่เราต้องการจะใช้ความเร็วมากขึ้นนะครับ ตัวรถก็จะมีอัตราเร่งที่ดีขึ้น อย่างเช่นเวลาแบบขึ้นไปโทเวย์ขึ้นไปทางด่วนอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเหมาะเลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายแน่นอนโหมดสปอร์ตนะครับ อันนี้คืออัตราเร่งคือมาเต็มเลยนะครับ การกินไฟนี่คือ เต็มที่เหมือนกันสำหรับโหมดนี้ผมคิดว่าเวลาที่เราใช้งานจริงนะครับ มันจะเหมาะกับเวลาที่เราต้องการใช้ความเร็วสูงๆแบบ สูงจริงๆนะครับ ตัวรถเนี่ยมันจะ เท่าที่ผมลองทุกอย่างเนี่ยมันจะดูแบบ หนักขึ้นแน่นขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยมั่นใจได้มากขึ้น ทีนี้ในโหมดสปอร์ตเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ เวลาเราเร่ง0ถึง100เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าอัตราเร่งมันค่อนข้างสูงนะ แล้ว มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ตัวรถอ่ะมันค่อนข้างที่จะส่ายนะครับ ผมไม่แน่ใจอันนี้มันเป็นที่ยางด้วยหรือเปล่านะฮะก็ต้องดูกันอีกทีเนาะตรงเนี้ยผมยังไม่ชัวร์ก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังเอาไว้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดแบบตูดปัดอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แต่แค่แบบ จะพูดไงดี คือแบบปล่อยชิวๆไม่ได้อ่ะ เออใช่ <laughs> นั่นแหละนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ3โหมด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ ไปแล้วครับ